ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาซ่อม กุญแจรถ Nissan Juke นะครับ อาการก็คือมีกุญแจรีโมท อยู่แล้วนะครับ เป็นดอกนี้นะครับ กดรีโมทได้ปกติเลยนะครับ กดได้ปกตินะครับ ล็อกรถเปิดรถได้ปกติ แต่ว่าสตาร์ทรถไม่ติดนะครับ กดปุ่มสตาร์ทแล้วเงียบนะครับ ไม่มีเสียงไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนอะไหล่แล้วก็ลงทะเบียน ระบบ immobilizer ใหม่เสร็จจะมาทดสอบสตาร์ทให้ลูกค้าดูนะครับ ครับหลังจากเปลี่ยนอะไหล่เสร็จแล้วก็ลงทะเบียนระบบกุญแจเรียบร้อยแล้วนะครับ ประกอบรถเสร็จหมดแล้วนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เหยียบเบรกนะครับ กดปุ่มสตาร์ท สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถนิสสันแล้วอยู่ดีๆรถสตาร์ทไม่ติดแต่รีโมทกดได้นะครับ มีช่างไปบริการเปลี่ยนอะไหล่ซ่อมถึงที่ใช้เวลาไม่นานนะครับ ไม่ต้องยกรถไปไหนเลยนะครับ โทรมาสอบถามเลยครับ 082 ครับ 616 6655 นะครับ ยินดีบริการครับ